เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ เอารถสวยๆของแบรนด์ Toyota Fortuner มาให้ชมนะคะ ก็เอาตัวรถเดิมๆ body เดิมมาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี ขับ สอง ตัว Black Top นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ตัวรถสภาพเดิมๆค่ะ น่าสนใจตรงที่ว่ารถใช้มือเดียว และเป็นรถไม่เคยชน แล้วก็เป็นรถหน่วยงานด้วย ใครสนใจนะคะไม่ควรพลาดนะคะ body เดิมสวยมากนะคะ เอฟ ซี นะ ดูจากตัวเหลี่ยมสันฝากระโปรง หรือว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆ รถคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครอยากได้ตัว ที อาร์ ดี รีบติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะ นี่ไฟหน้าสวยๆเดิมๆนะคะ กรอบไฟหน้าสวยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก รถของเรานะคะ พร้อมขับพร้อมใช้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ นี่นะคะ ใครที่ ชอบในตัวพี่คุกกี้อยู่แล้วนะคะ เน้นเอาไปใช้งานยาวๆ แล้วก็เรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับตัวพี่ Fortuner นะคะ ขับง่ายนะคะ ขับคล่อง แล้วก็ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดชัดเจน ใครที่อยากเปิดใจให้ Fortuner นะคะ ลองเข้ามาดูรถกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะ ดูแกบด้านข้างนะคะ แกบแท้แกบเดิมนะคะ สวยเดิมเนียน แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อแม็ก standard โรงงานนะคะ เป็นแม็ก ที อาร์ ดี ดิสสี่ล้อนะคะ พร้อมกระบอกโช้คใหญ่ๆนะคะ ปีกนงปีกนก ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ สภาพสวยเน้นเดิมค่ะนะคะกระจกนะคะจะเป็นตัวสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของกันสาดนะคะ เป็นกันสาดที่ติดมาพร้อมกับตัวรถนะคะ body สวยเดิมมากนะคะ มาพร้อมโลโก้ ที อาร์ ดี ตรงที่มือจับเปิดประตูนะคะ Smart Entry ให้สองฝั่งนะคะ มาพร้อมลาย Kevlar ลาย Kevlar นี้ก็จะเป็นของ standard เดิมๆนะคะ ดูจากบันได ทางขึ้นนะคะ ก็ไม่มีรอยชน เป็นตัวรถที่สมบูรณ์แบบและพร้อมใช้งานมากๆนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถมุม สี่สิบห้า องศาอยู่ชัดเจน แล้วก็ body เดิมๆค่ะ กระจกบานแท้บานเดิม เป็นรถที่ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายเดิมค่ะนะคะ ใครที่อยากได้รถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกบด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ติดใส่มาให้นะคะ กันรอยกันเล็บนะคะ จากน้ำมันนะ แล้วก็ในส่วนของตัวแคสซี แคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนพลาสติกนะคะ กัน คิ้วซุ้มล้อมาให้ด้วย ล้อทั้งสี่ล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ มาพร้อมกับสปริงโช้คใหญ่ๆ standard โรงงานแบบนี้นะคะ ลูกค้า เอามาให้ชมเอามาให้เสิร์ฟ เอาเสิร์ฟ เอามา เอามา เอามาเสิร์ฟ เอามาให้ชมแล้วนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ของน้องจ้าจ๋านะ ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถในส่วนของตัว ที อาร์ ดี สองจุดแปด เนี่ยนะคะ ปรึก ปรึกษาติดต่อน้องจ้าจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัว Black Top นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีโดยเฉพาะสีขาว ขายดีมากๆนะคะ น้องจ๋าก็มีหลายคันให้เลือกนะคะ ตอนนี้ ที อาร์ ดี มีให้มาหลายคันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของภายในนะคะ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ใส่พรม สาม ดี มาให้ด้วยนะคะจ้าจ๋าก็จะให้ในส่วนของลูกค้าเนี่ยไปเลยนะคะ กับตัวรถนะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ คันนี้หรือว่าทุกคันก็ให้มาครบนะคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใส่เองเพิ่มเติมนะคะ เอาไปใช้เดิมๆกับตัวรถได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตเนี่ย เนี่ยดูจากสภาพตัวน็อต ตัวสีหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีรอยผิดปกติ ไม่มีรอยพ่นสีทับ โป๊สีทับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายเดิมๆ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เน้นโครงสร้างเดิมสวยๆ แล้วก็ตัว ที อาร์ ดี นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เขาให้มาเยอะนะคะ กว่าตัวปกติเลยนะคะสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลำโพง เจ บี แอล หรือว่าจะเป็นระบบไฟนะคะ แล้วก็ระบบลำโพงน่ะ นะคะ ก็รอบทิศทางนะ นี่สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ก็สวยๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างฝั่งขวากันต่อนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเหลี่ยมสันนะคะ ลักษณะตัวรถตรงนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะ ตรงมุมเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างเหล่านี้ก็สำคัญนะคะ ในการดูรถมือสอง ถ้าเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ไม่มีการแก้ไขหรือว่าไม่มีผิดรูป แสดงว่ารถเนี่ยเดิมนะคะ รถจะไม่มีการชนมา แล้วก็ความสวยความเดิมเนี่ยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่น้องจ๋าให้ดูก็สภาพเนี่ยจะอย่างที่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าน้องจ๋ารีวิวกล้องสดนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดนะคะ ยางก็เป็นยี่ห้อมิชลินนะคะ ตัวขอบของตัวยางเนี่ยจะได้ยางปีอ่ายางขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางได้ปียางเนี่ยปี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจ๋าเช็คสภาพยางให้ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้อ่าอาจจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือยางใหม่ให้เดี๋ยวเช็คสภาพยางให้อีกทีหนึ่งนี่ค่ะในส่วนของตัว แคสซีนะคะ แคสซีเดิมๆนะคะไม่มีการตัดต่อด้วยนะคะ แคสซีแท้เดิมแน่นอน เพราะว่าถ้ารถของเราไม่เดิมเนี่ยนะคะ มันจะไม่สามารถโอนโอนได้เลยนะคะท่านผู้ชมของเราเนี่ยเอกสารครบเล่มพร้อม แล้วก็เป็นรถพร้อมขับจริงๆ ลูกค้าเก็บเงินในกระเป๋าตังค์ไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินดาวน์หรือว่าจะไปทำอะไรกับตัวรถต่างๆนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะอ่ะ มาดูในแผงประตูนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้นะ ตัวลำโพง แล้วก็ตัวใส่ขวดน้ำนะคะ สภาพเดิม ตัวไฟสองเท้านะคะ ก็มีให้คือสมบูรณ์แบบทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวน็อตนะ นี่สภาพเดิมๆ สวยๆ ท่อเก็บสายไฟไม่มีการแกะการถอด นะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็เป็น standard ของโรงงานเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะ จะเป็นเบาะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวแถบสีแดงน้ำตาลไหมนะคะ ตรงนี้ก็สภาพเบาะถือว่าเอาไปสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลยนะคะ ดูใหม่แล้วก็กลิ่นหอมยังอยู่ติดกับตัวรถเลยนะคะ ดูรายละเอียดตัว headroom ช่องแอร์ไฟนะคะ เดิมๆสวยๆ นะตรงนี้รายละเอียดเดิมชัดเจน ตัวเบาะเนี่ยคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่แขวนสัมภาระนะคะกระจุกกระจิกให้ด้วยก็จะให้ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยตรงนี้นะคะรองรับได้ถึงสี่กิโลกรัมเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ไม่มีขาดไม่มีชำรุดแล้วก็มีไฟบ้านให้ด้วยนะคะไฟบ้านก็สามารถชาร์จปลั๊กได้เลยชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จโทรศัพท์ได้ปกตินะคะแต่สิ่งที่ดูใหม่ๆดูก็ดูจากพรมเลยนะคะนี่นะคะพรมนี่ก็ให้มาเดิมอุ้ยลำโพงนะคะนี่เลยลำโพง นี่นะคะของ เจ บี แอล อย่างดีเลยนะคะสำหรับลำโพงนะนี่เอาไปเลยกับตัวรถนะคะเราไม่มีถอดออกนะ เอส ดี card ครบกุญแจสองดอกครบค่ะนะคะลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยนะ ไปใช้งานต่อได้เลยสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ อ่านี่ไปดูความสวยความเดิมภายในตรงที่คนขับกันบ้างนะคะ ที่คนขับนะก็จะเป็นในส่วนของ พวงมาลัยเนี่ยให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่กว่านี้ก็คือ ถ้าใหม่กว่านี้ก็คือจะเป็นป้ายแดงแล้วนะคะลูกค้านะ อ่าเอามาให้ชมเลยนะคะสภาพเดิมสวยๆแบบนี้ นะ อ่าโอเคนี่ค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นในส่วนของลาย Kevlar ก็จะเป็นของ standard ที่ติดมากับตัวรถจากป้ายแดงนะคะ Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัย cruise control มีแล้วเรียบร้อยนะคะ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ครบแล้วก็สิ่งที่จุดเด่นสำคัญนะคะสำหรับตัว ที อาร์ ดี ที่ทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือหนึ่งเลยคนที่ชอบมัลติมีเดียชอบฟังเพลงสายบันเทิงเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นลำโพงระบบ เจ บี แอล รอบทิศทางในตัวรถนะคะแล้วรอบคันด้วยนะคะทุกดอกเป็น เจ บี แอล จากโรงงานทั้งหมด ตัวนะคะช่องแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะแต่ยังไม่เป็น Dual แยกโซนนะก็สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะนะคะไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะนี่แล้วก็ตัวที่ ใส่ cool box นะคะไม่มีชำรุดแตกหักนะนี่นะคะเอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบทั้งหมดค่ะนะคะกระจกนะคะมองหลังนะคะปรับมืออัตโนมัติได้เลยไม่มีชำรุดแล้วก็ มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะปกติแล้วนะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะจะยังไม่มีกล้องหน้านะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาติดกล้องหน้ามาให้ค่ะท่านผู้ชมนะคือคันนี้ครบจบเลยนะคะลูกค้าอยากได้กล้องหน้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเองเพิ่มเติมแล้วก็คือเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะเอาไปใช้งานต่อยาวๆก็คือสักสิบปียังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลาย Kevlar นี่นะคะตัวใส่แก้วน้ำตรงความกว้างเนี่ยก็ใส่แก้วเยติได้เลยระบบปกตินะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะหรือว่าจะใช้โหมด Eco Mode Power Mode เลยนะคะโหมดก็เลื่อนถลาย auto stop มีให้ครบครันค่ะคือสังเกตเลยรายละเอียดต่างๆที่น้องจ๋าคือสัมผัสให้ดูเนี่ยก็คือไม่มีตรงไหนที่ชำรุดเลยนะคะสิ่งที่น้องจ๋าชอบในการคัดรถที่ของเพชรยนต์ที่เขาคัดมาให้ลูกค้าใช้งานต่อเนี่ยก็คือถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะดูความสวยของแผงประตูนะ กระจกตัวออโต้สี่บานเนี่ยลูกค้านะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีชำรุดเลยไม่มีรอยถลอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นปุ่ม central lock นะคะ ที่ปรับกระจกเนี่ยนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง นะคะเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด เลยนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นของแท้ standard โรงงานทั้งหมด จะไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการแปลง ไม่มีการดัดแปลงมาแต่อย่างใดนะคะ เราเน้นเดิม original นะคะจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน ค่ะนะคะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ฝาครอบเครื่องนี่ก็จะเป็น standard โรงงานนะคะ ไม่มีการแตก ไม่มีการชำรุดนะคะ หรือว่าไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใดนะคะ เราเน้นเดิม แบตเตอรี่เนี่ยบอกเลยว่าแบตเตอรี่นะคะเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงสองอ่าสองลูกเลยนะคะ แต่ว่าจะใส่ได้ลูกเดียวก็ได้นะ แต่ได้ลูกใหญ่แน่นอน ถ้าติดไปกับเรานะ นี่ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆ เดี๋ยวจะจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้เพราะว่าตัวนี้ก็ยังไม่มีบอกวันเดือนปีที่ใส่มานะ เดี๋ยวเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบนะคะดูน็อตนะคะ ยึดโคมไฟด้านหน้า ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างคานหน้าเดิมนะ ตรงนี้สภาพเดิมๆ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ คานเนี่ยนะคะ คานเดิมแท้เลยนะคะวงยึด คานด้านหน้าเช่นกันนะคะมาพร้อมทุกอย่างคือเดิมหมดนะคะ ลูกค้าเน้นเดิม ถ้าคุณลูกค้านะคะ อยากมาสัมผัสทดลองขับ อยากมาชมรถตัวจริงกับน้องจ๋านะคะ มาได้เลยนะคะโดยเฉพาะตัวน็อตเนี่ยนะคะนี่น็อตเนี่ยไม่มีแกะเลยนะคะน็อตสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสีพ่นสีเลยนะคะ smooth มากนะคะ จับมาแสดงว่าน็อตแท้น็อตเดิม ปั๊ม เอ บี เอส นะคะ ตัวสภาพเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยซึม ไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่อง สภาพเครื่องยนต์แห้งนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์สวยขาวสะอาดมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์นิ่งมากๆนะคะ ให้ฟังเสียงเลย อ่าฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่ง รายละเอียดตัวรถเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิม โครงสร้างเดิมๆอ่าท่อเก็บสายไฟนะคะ หรือว่าฉนวนกันความร้อนนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ ไม่มีตกท้องช้าง ไม่มีผุไม่มีรอยขี้เกลือ หรือว่าไม่เห็นเลยว่ามีรอยความร้อนไอความร้อนขึ้นจนขาดจนผุจนลุ่ยนะคะ ไม่มีนะนี่ขนาดรถหนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะคะ ก็ถือว่าเป็นสภาพที่สวยแล้วก็สดสมสมเหตุสมผลแล้วก็สอดคล้องกับเลขไมล์โดยเฉพาะนะคะ ตรงกลางคลิปนะคะยิ่งเห็นภายในแล้วนะคะ ตัวรถยิ่งสดยิ่งสวย ในราคาไม่ถึงหนึ่งล้านนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้และชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเบียน เรื่องราคาหรือว่าเรื่องสภาพตัวรถรอบคันนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ โดยติดต่อผ่านช่องทางเบอร์โทรน้องจ๋าเลยนะคะสายตรง หรืออยาก add ไลน์ add ไลน์นะคะ add ไลน์สามารถขอดูรายละเอียดภาพนิ่งรอบคันได้ หรือจะสอบถามในการ ผ่อนชำระค่างวดนะคะว่าเอกสารอะไรบ้างนะคะ ในการที่จะขอ เช่าซื้อรถคันนี้มีอะไรบ้างและรายได้เท่าไหร่นะคะปรึกษาน้องจ๋าได้แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวจบได้นะคะ แบบไม่ต้องค้ำเลยนะคะอยู่ที่เงื่อนไขของธนาคารค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ